สวัสดีค่ะ แม่ต้อยคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ แม่ต้อยสิพา สิพามาเฮ็ดหยังคือเก่าล่ะพี่น้อง ค่ะ คือเก่าล่ะพี่น้อง มาให้อาหาร เด็กๆ ไปเกียกหยังมามาให้อาหารเด็กๆคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เต้ค่ะเต้ อาหารเด็กๆเหมือนเดิมค่ะ นี่กำลังมาล่อกินอยู่ค่ะ เหี่ยว เต้ <laughs> เมือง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 แม่จะเอาให้กิน น้องเต้น้องหิวเหมือนเดิมสมคิดมาแม่สมคิด สมคิดก็มาได้หมดนี่ กินน้ำกันกินน้ำกัน อ่า ค่ะ กะอาหารก็คือเก่าล่ะค่ะเป็นอาหารเม็ด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้า อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า เป็นอาหารเม็ดเนาะค่ะเนาะเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง พากันถากินได้เดียว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผสมแป๊บหนึ่ง ค่ะก็จะเป็นอาหารเม็ดเนาะค่ะเนาะอาหารเม็ดคือเก่าค่ะ มันก็สิเป็นมื้อนี้สิเป็นอาหารกระป๋องเนาะค่ะเพราะว่า มื้อนี้เพิ่นซื้ออาหารกระป๋องมามาผสมน้ำเนาะค่ะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้า เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน เต้อย่าเฝ้าเบิ้งเบิ้งเบิ้งเต้ อย่าเฝ้า เดี๋ยวไข่ก่อนเบิ้งเบิ้งเบิ้งอย่าเฝ้า เนี่ยเดี๋ยว ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะค่ะอาหาร ต่อจะเทสมกัน <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยว <coughs> อาหารกระป๋อง เดี๋ยวอย่าพาอย่าพาผสมก่อนละ เดี๋ยวเด้อใจเย็นใจเย็นลูกพี่ใจเย็น ค่ะก็สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะ ก็สิคนใส่กันค่ะ เดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวอยู่ดีๆอยู่ดีๆอยู่ดี เดี๋ยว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 ข้าวข้าววันได้แล้ววันได้แล้ววันได้แล้วเดี๋ยว สมเกียรติคือว่ามากินน้ำมูสมเกียรติ จะข้าวเหนียวเหนียวเหนียวจะข้าว เออเดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กิน มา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 เพ่เพ่เพ่ เดี๋ยวแบ่งก่อนแบ่งก่อนแบ่งก่อน เดี๋ยวแบ่งก่อน ค่ะก็สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะโอ้ยเหนียวแห้งเอา อ่ะอ่ะ มาสมเกียรติสมเกียรติมา สมเกียรติคืออยู่ไก่หมูเถอะ บ่กล้าเขามาไก่หมูพี่น้องสมคิด อันนี้อะ สมคิดกับมาพี่น้องมื้อนี้ อ้ายกับมามาน้ำสาม โตเลย ค่ะ ทางเพิ่นก็สิเป็น เป็นน้องเต้เต้กับหิวเนาะค่ะ สมคิดเพิ่นบ่กล้าเข้าใกล้หมู่ สมคิดบ่กล้าเข้าใกล้หมู่ <laughs> ย้านหมู่บ่ให้กินนำบ่ อยู่ไกลหมู่ ค่ะก็สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เช้าเช้านี้แม่ต้อยก็ให้อาหารน้องๆให้เบิ่งเนาะค่ะว่า ยามเช้ามา น้องก็จะได้กินอาหารเพราะว่าแม่ต้อยเป็นผู้เอาให้เนาะค่ะ ทางนี้ทางนี้ก็จะเป็นประมาณกับคู่น้ำไว้เพิ่นค่ะ พี่เน้อน้ำอยู่พี่เด้อ เตะเตะพี่น้ำเตะเอ้า ค่ะก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง มันก็สิกินให้อาหาร มื้อนี้มื้อนี้บ่ได้ต้มไก่พี่น้องมื้อนี้ ลองให้อาหารตัวนี้ลองเบิ่งมื้อคืนเพราะว่ามื้อคืนแม่ต้อยก็ให้อาหาร ที่ว่าเป็นกระป๋องมา อาหารสำเร็จที่เป็นกระป๋องมามาผสมให้เพิ่นเพิ่นก็กินอยู่เนาะค่ะ ก็สิลองให้เพิ่นกินตัวนี้ลองเบิ่งบัดแต่ว่าก็สิให้กินต้มไก่ต้มหยังนำอยู่ดอกค่ะแต่ว่าเช้าเช้านี้ก็ลองให้เพิ่นกินอาหารตัวนี้เบิ่งเป็นจั่งใดแซ่บบ่เต้แซ่บบ่แซ่บบ่อ้าแซ่บบ่แซ่บบ่ค่ะทางพี่ก็จะเป็นบ้านน้องเนาะค่ะเนาะบ้านน้องแต่ว่าก็บ่ทันได้ให้เขาอยู่ดอกค่ะเพราะว่าเพราะว่าปูนข้างในยังบ่แห้งย้านมันไปแพ้แพ้ขนแพ้หยังน้องเนาะค่ะเนาะเต้ <coughs> เต้อิ่มแล้วบ่เต้มานี่ค่ะอ้ายเพิ่นมาเริ่มมาเด้เริ่มมาหาเด้อ้ายเพิ่นสมคิดเริ่มมาหาแล้วว่างหันย้านย้านน้องสมคิดทักทาย เอฟ ซี หน่อยอ้ายอย่ามาเลียไปเพิ่นไปเพิ่นสมคิดหน้าซื่อ <laughs> หน้าซื่อปื้อพี่น้อง <laughs> อันอันเงยหน้าขึ้นให้แฟนคลับเบิ่งแหน่ไปพุ่นพุ่นไปกินน้ำพุ่นไปไปไปค่ะมื้อนี้สมคิดก็มานำเนาะค่ะเนาะทางพี่ก็สิเป็นน้องหิวค่ะน้องหิวกินซ่าก็หมู่พี่น้องหมู่กินแล้วหมดละเพิ่นยังวันได้แล้วอยู่ไอเต้กินหมดก่อนหมู่ไอเต้ก็ไอสมคิดไอเต้ก็ไอสมคิดกินหมดก่อนหมู่ลางมื้อเต้กับสมคิดก็บ่ได้มาเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นสิแล่นเข้าไปบ้านป้าแจ๋วลางเที่ยก็สิอยู่บ้านป้าแจ๋วลางเที่ยก็ออกมาเล่นนำน้องค่ะกินอิ่มแล้วครับน้องหิวกินอิ่มแล้วครับกินอิ่มกินน้ำบัดนี้กินน้ำล่ะเอาสมคิดไปกินของน้องน้องกินบ่หมดไปกินของน้องบ่ ค่ะก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ บัดนี้ก็ แม่ต้อยก็ให้อาหารน้อง แล้วแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้บัดแม่ต้อยก็สิไป เฮ็ดภารกิจอย่างอื่นเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้อาหารน้อง แม่ต้อยก็ให้แล้วเนาะค่ะเนาะ ให้แล้วบ่ต้องเออ บ่กันน่ะ เบิ่งอย่าไปเอาพี่ เหี่ยว ค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็ สิเอาไว้ซ้ำนี่ซะก่อนเนาะค่ะ <laughs> อย่าไป เหี่ยว บ่อย่าเด้อ สำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็สิเอาไว้ซ้ำนี่ซะก่อนเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ เอฟ ซี ยังให้กำลังใจแม่ต้อยอยู่เนาะค่ะเนาะ ว่า แม่เอ้ยมาแม่ เบิ่งเหี่ยว ว่าแม่ต้อยอยู่จั่งใดอยู่จั่งใดกับน้องเนาะค่ะเนาะ เบิ่งลูกว่า เตะเอ้ยเหี่ยวเบิ่งไปพุ่นไปพุ่น ดื้อพี่น้อง เห็นอ้ายมาเพิ่นแฮงดื้อจอมซนน้องหิวจอมซนเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปน้องหิวจอมซนมื้อนี้ก็ เอาไว้ซ้ำนี่ซะก่อนเนาะค่ะเนาะแม่ต้อยก็ขอบคุณหลายๆค่ะที่ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามแม่ต้อยตลอด เป็นกำลังใจแม่ต้อยแหน่เด้อค่ะเพราะว่าแม่ต้อยก็บ่มีแนวเฮ็ดเนาะค่ะเนาะก็เลี้ยงน้อง เลี้ยงน้องหิวน้องเต้น้องสมคิดอยู่นี่ล่ะค่ะก็กับเฮ็ดหน้าที่ของแม่ต้อยอีกอันส่วนหนึ่งเนาะค่ะเนาะค่ะแม่ต้อยก็ สิเอาไว้ซ้ำนี่ซะก่อนเนาะค่ะคลิปนี้ สำหรับคลิปหน้าก็พ้อกันใหม่ค่ะบัดแม่ต้อยก็สิ ไปซักผ้าน้องบัดนี้เพราะว่าเมื่อวานนี่ฝนตกแม่ต้อยก็บ่ได้ซักเนาะค่ะสิไปซักผ้าน้องต่อเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย เอฟ ซี เนี่ย เตะบ๊ายบาย เอฟ ซี เนี่ยพี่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 บ๊ายบาย <laughs> อ้ายเบิ่งอย่ามาเลียแม่เบิ่งฝุ่นฝุ่นไปฝุ่นไปหาน้องฝุ่นไป หาน้องเด้อบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย เอฟ ซี เนี่ยบ๊ายบาย เอฟ ซี เนี่ย บ๊ายบายครับบ๊ายบาย มาอีกแล้วพี่น้องบ๊ายบาย เหี่ยวเหี่ยว เหี่ยว บ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ น้องเต้บ๊ายบายครับ น้องหิวบ๊ายบายครับบ๊ายบาย